ครับก็ขอสวัสดียามใกล้เที่ยงนะครับผม ของวันอาทิตย์ ที่ 25 เดือน ตุลาคม 2563 เรานะครับผม โอเคครับวันนี้จะพาเพื่อนๆชาวเกษตรมาติดตามรับชมนะครับผมกับผลิตภัณฑ์ดีๆครับ กับเจ้าปุ๋ยสยามธุรกิจอินทรีย์ 100% เรานะครับผม ตาเกษตรทรัพย์เรานะครับผมโอเคครับ จะพามาดูความจุดเด่นนะครับเนี่ยเอานะครับจากปีเมื่อปีที่แล้วนะครับ เมื่อปีที่แล้วทุเรียนเราจะอยู่แค่ตรงนี้เนาะยอดมันครับ เราทำใบมาสองครั้งแล้วครับ ครั้งแรกจะดึงใบออกมาได้1 2 3 4 5นะครับเห็นไหมครับ จะมาสุดอยู่แค่ตรงนี้นะครับประมาณ5ใบเนาะ ประมาณ5ใบอ่ะเรามาครั้งที่2แล้วครับนี่กระชากออกมาอีกครับอีก5ใบนะครับผม ใบก็จะใหญ่กว่ากันสมบูรณ์กว่ากันขึ้นมาอีกนะครับ เราจะเห็นได้ชัดเจนนะครับ ใบเขาจะใหญ่กว่า รอบแรกนะครับผม ดึงออกมาอีก5ใบนะครับ ก็ดูนะครับความอุดมสมบูรณ์ กระชากกันออกมานะครับ แล้วก็คงจะได้ตอนนี้ใบเริ่มเข้มแล้วครับ ทำได้2ครั้งยังน่าจะอีกสักรอบหนึ่งนะครับผมจบ อีกสักรอบหนึ่งเราก็น่าจะดอกก็น่าจะมากันแล้วครับตอนนี้ก็รู้สึกว่า ดูใบแล้วก็ พูดเสมือนประเทศนอกเลยนะครับผม จริงๆคำว่าดูใบก็คือดูใบดูการหนาความสมบูรณ์นะครับ ถ้าเราอยู่ด้านใต้นะครับไม่ มองไม่ทะลุไม่เห็นแสงแดดแล้วนะครับผมโอเค ครับมองภาพรวมครับ ก็ถือว่าหนาอยู่ประมาณ 90% แล้วนะครับผม การเราเริ่มทำใบมาประมาณได้เดือน เริ่มทำอยู่ประมาณเดือน กว่าๆแล้วนะครับผมโอเคครับ เริ่มหนามองอึมครึม ยอดถึงระดินเลยนะครับผม กับผลิตภัณฑ์ดีๆเรานะครับผม เราจะเห็นใบใหม่นะครับผมสวยสดงดงามนะครับผม ใบเริ่มเป็นเงาแล้วนะครับ สวยมากนะครับกำลังกระชากใบ ออกมาได้2แล้วนะครับผม อ่ะเราก็จะทำกันอีก1ครั้งนะครับผมก็คงจะน่า จะได้ยุติกันแล้วครับตอนนี้ดูครับ กิ่งรูลูบถึงดินเลยนะครับผม เขาหนักใบครับ หนักใบใหม่เขานะครับใบสวยสดงดงามครับกระชากออกมาได้สวยนะครับ เตรียมพร้อมไว้นะครับความหนาอุดมสมบูรณ์อึมครึมเลยนะครับผมอุดมสมบูรณ์แล้วนะครับประมาณ 90% แล้วครับเกือบ100แล้วครับอีก ประมาณ1เดือนก็น่าจะโอเคครับผม หญ้าก็รกจริงๆนะครับผม กำลังหา ผู้ช่วยก็ไม่มีนะครับผมตอนนี้ ไปทางไหนกันหมดก็ไม่รู้ครับตอนนี้ ก็อุดมสมบูรณ์เรานะครับผมท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้นะครับผม เป็นอินทรีย์ 100% นะครับผม ใส่เข้าไปแล้วทำให้ดินหน้าดินของเรานุ่มนะครับ อุ้มน้ำได้ดีครับและทำให้ ดินร่วนซุยมีโพรงอากาศทำให้พืช ทุเรียนเป็นอะไรที่อ่อนแอที่สุดนะครับผมทำให้ เจ้าระบบรากทุเรียนเนี่ยไม่โดนกดทับครับถ้าระหว่างเราใช้เคมีกับอินทรีย์จะแตกต่างกันสิ้นเชิงนะครับผม เราใช้อันนี้จะสบายใจมากนะครับผม เราไม่มีพิธีรีตองครับใช้ตัวเดียวจบเลยนะครับผม ไม่ต้องมีคัตเตอร์ไม่ต้องยุ่งยากนะครับผมตัวเดียวสูตรเดียวจบเลยนะครับเดินตัวเดียวครับ โอเคครบครับท่านใดสนใจก็สามารถติ้งตั้งสอบถามทักทายกันมาได้นะครับผมโอเคครับ สวนนี้ไม่เคยห่วงวิชานะครับมีสิ่งดีๆแบ่งปัน ให้เพื่อนๆ ชาวเกษตรทุกท่านได้ติดตามรับชมนะครับหรือสนใจสอบถามการปลูกการดูแลยังไงสามารถติ้งตั้งทักทายสอบถามมาได้นะครับผม โอเคครับเราก็ทำใบมาประมาณนี้นะครับผม เรียกว่า 90% กันแล้วนะครับผม หนาอึมครึมแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็ มาอยู่ใต้ร่มเงานะครับอันนี้ก็เริ่มตัดหญ้าเป็นบางส่วนนะครับผม ตอนนี้เริ่มจะหนาหมดแล้วครับ สดชื่นนะครับอยู่ใต้ร่มเรา มองไม่เห็นแสงแดดแล้วนะครับผม โอเคครับ ยุติการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์ ท่านใดสนใจติดตาม หรือสามารถทิ้งตั้งทักทายสอบถามรายละเอียดกันมาได้นะครับผม โอเคครับขอยุติการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ